ซื้อผ้ากระกจาษมาให้แม่โจ้เนาะพี่น,อน้องเนาะอ่าเพิ่นกำลังเอาลงซื้อม้สามแผ่นพี่น้องเลยมาขังเบื้องนั่นนะ่ะซื้อเพระาะผลมันสัตว์อืมผลมันสัตว์พี่น้องเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวเฮาสีตกอกแอ้มให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอามาก็ไปซื้อตะปูมานำ้ำ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขูสุคนเบิร์ตสมองสบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกท่านึงพี่น้องมาพบมาพ่อกับช่อง YouTube ของวาวยังชายใจเกินด้วยนาะพี่น้องเนาะอ่าวิซอมอีกเชนเกา่าเชนเคยพี่น้องมื่อนี้ก็เข้ามาทางบ้านทางเฮือนของแมจ่จอนพี่น้องเลยเนาะเข้ามาทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนนะ้าจะอ่าซื้อผ้ากระจาดรเหนื่อยพี่น้องมาให้เพ,นะพิ่นลสามแผ่นนาะพี่น้องเนาะ มาแอ็มนะเที่ยงหรือว่าเฮือนก็ว่าแม่เนาะพี่น้องบุญที่เพิ่นที่เพิ่นนอนนี่ได้พี่น้องเลยเพราะว่าเข้าอันเพราะว่าเฮาอันบุญอยากให้พ้นพระใช่เพิ่นแต่พี่น้องเมื่อนั้นเพิ่นฮุบเพิ่นฮุบเพิ่นหอบไปนอนเที่ยงนั่นคือเก่าเพิ่นว่ามันแห้งเพิ่นว่าลมแห้งลมแห้งเนี่ยมันเปียกเพิ่นว่าเนาะเพื่อเป็นการเชียเวลาก็ขอบบุญขอบคุณน้องเมที่หักแพงเบสจุกหูจุกคนที่ว่าเพิ่น รูโตนสงสารทั้งแม่จอนนะ,ะกับผักอ่าคนอันหนึ่งได้หนึ่งแซเนาะพี่น้องเนาะอ่าทรงหัวใจดวงนอ้อยๆมาก็ได้พี่น้นองเลยเพื่อเป็นกําลังใจให้ทางมวเวียงมือนี้กับทีมงานคือเก่าพี่น้องเนาะเพิ่นมาช่วยกันอ่าเนาะพี่น้องมาช่วยกันนะก็มาเฮ็ดอ่าช่วยอ่าพาะกระจาดชามแพลนนี่แหละพี่น้องเลยมาช่วยเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายตอนที่ทีมงานทำเฮ็ดเวียงเนะเงาะพี่น้องนะเนาะไปเบิ่งไปชมกันน,น,น,ไไนี่ทีมงาน,งน,นางงกํนากลังเริ่มเนาะพี่น้อง ทีงานกำลังเนิ่งสบายดีเนปซี่เขานี่สบายดีด้วยไปเก็บซี่บัจจุพลติดตามทีมงานเด้อพี่น้องเด้อมันคุ้มด้วยคนหนึ่งเติมด้วยคนหนึ่งตั้งสองแล้วเนาะอ๋อตั้งสองเปลี่ยนป่าเปลี่ยนป่าโพลโตกอันนี้ฝนตกไม่เข้าสีโบเปียกโบนี่เนาะอ๋อไม่แหงอยากเพยอยู่พี่น้องเไยมันอยู่ห่มม่วงอยู่โบเป็ียังเนาะมันอยู่ห่มอยู่ เผือ่อไม้มันยังค้างค้างอยู่ช่วงบางเถื่อบ,บางทีทีเพิ่นกะว่าโมมีเชียงเพิ่นว่ะแต่ถ้าฉีอ่าแนบแนบตัวเทิงพุ่นอันหนึ่งน้องเฮ้นเนะเ<อ>าะแนบพุ่น,น,นพอดีแล้วนี่งาไม่ตัวนี้ออกเลยนี่ไม่ที่ว่าพนเพิ่นแนบขึ้นแล้วนี่ไม่ไผ้บ้าน,นี่นากาพากระจัดโชดลงเลยมันกับครึ่งวหวเลยนี่ทีนะ้นนี่ปปเฮาเงื้งเงื้งตังเทิงออกเลเชือบ่มันเงื้อลองลองเงื้อมึงยุ่งห่ะ นี่ฮรนเงื่อนนะครัชกตวั้งกันฮะพตัวนี้อาแล้วกันอ๋อโดยโยโอ้พ้นตกพี่น้องเลยพนตกเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาโทรศัพท์ขึ้นไปเท่งเที่ยงพวกนนี่ยเพราะว่าย่าโทรศัพท์ปิดอ๋อให้ทั้งเงินบาโอเพ่นตอกอยู่ข้างล่างเนาะแบนี้ลังใส่เส้อนกับใมันตอกได้เียตอกเขาหัน้ตอกขแล้วมันอยู่ก็ได้แหละยับขึ้น มันเป็นอะไรมันคาคาแบบไหนคากระมาจิกทั้งทึงพี่เอาคอนขึ้นมาเทิงพี่นะคอนมันคามันเป็นสองขางนะขางเพราะว่าพ้นมันบมชัดนะอ่าบ๊อบก็ได้ฝีมือฮะให้เอยตอกบอสจับกรองให้องตอกเทิงก่อนเป็นยังตอกเทิงก่อนก็ได้จับขึ้นอีกมันมินเพราะมันชุบถือคือคอยบัเทิงเงี้ยไม่ชุ่มเนาะ chắc nói anh, cha con, huynh, phân hai, đấy nó, bởi vì, cảm ơn măn, huynh, ai phân với nó vậy? xả nãy này nó, Mên. chích luôn đấy nó, pho phẹt, chích luôn đấy. ok. bắt, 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 ตัวเอาผากระจาษเข่าเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนนะเอาตัวอะไรมามาเอาทางนี้มาก่อนนี่เจ้าจิตต่อข้างนี้เหรอบอเอาขึ้นมาหน่อยกระสิบเปอร์ไซส์บอทา้าว่าเขาข่างตัวนี้ตัวหนึ่งเขาข่างนี้ตัวหนึ่งเขามาต่อมุงนี้มันก็สิพาบ่ได้และผวามีตัวนี้อยู่เนาะบ่บ่เนาะแมนอ่ะมามายกขึ้นมาก่อนเมาดิที่นี่บอไม่ดีเด้อคอยระว่าสิใช้เส้นว่างนี่อีกสิบบอบ่บอมันต่ำอยู่พ้นมรดิษฐ์เราอ่าทั้ง มันสิมาแต่ทั้งนี้เราบอกนี่นี่นี่มุมนี่บอบออยวานี่เน่ยขมาในนี่มุมนั่นแหละมุมนี่แหละมุมทั้งสรเข้ามาอยู่นี่ยโแพทเนไบัตรขึ้นเมบัตรเนบอบเวียงขึ้นขึ้นขึ้ขึ้นไปเทิงคุณบอกมน่ต๊บ่อเหยอเนยานขอพนขอผิางพ่นข้าพันนี่แบบนี้แล้วเอางไปอีกเอาขึ้นุนี่นี่ เอาที่นีดิเอแบบนี่วเยีนี่ดีวนี่นะนี่นะว้าวแ้จบาบเบิ้งชอยกันยุคิดคิดชอยกันยุนแล้วเชฮะน้อพี่น้องกรตอนนี้กมีแต่ว่าสิจับช่วยกันเอาคนตีเพินก่อนตอห้่สือตะปูเนี่พี่น้องตะปูทางตะปูใหญ่ทางตะปูแก่เนาะได้โอ้ับพกีนสิตอกใส่ เอาตะปูตะปูใหญ่ตอกก่อนเอกนี้ก่อนนี่ด้นตอกตัวนี้เนียนโอ้เรามายเหรอาตอกบ้นี่ตอกตอกตอยิบจับเลยควันแตอกบ่ไไ้แล้วมันชูงเจ้าต้องตอกดิถิงูต้องแทบเวีโยกคอขาจับอันนี้นะท้าเฉยสือเลยเอาลงก่อนตอกเลยเอไว้ตอกไว้ไไ้เถิง นี่เจ้ามาตอกนี่ตุ๊ยยังมาตั้งกล้องไว้ตอกไปที่ทันไตเห็นฮะขึ้นไปตองเพกคนเลยมันมาเทิงมันอันนั้นเยอะๆไปเยอะขึ้นไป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 ไปให้พ่อแพลตอกเนาะเอาจะไม่โดไม่มันผูบิดนะนะโบมีไม่ไม่ผูบิดล่ะพลกระตุกเจ้ากล้องลงไปตั้งไว้ข้างด่างกับไรพลกตก

มีคนตีอยู่่นี่กะ,อะอคนนอ,ยอยตอกแล้วอาจารย์โอ้ยานมันรอดอ่ะให้พอแพะได้ตอกนี่ขึ้นน้บัดขึ้นนะไจ๊ะกร่นย่ีอ่ะขึ้นายหลายคนมันเหยียบหลังตู้เพิ่นหักแต่พอแหงอีกอเ่็นโทษเโทษด้ชื่อตู้อีกแหงหน้ากโกฟากร <c oughs> ะจากเฮ้ย มีแต่ว่ามือหนาก็มีแต่ว่าให้พอฮาไม่ไม่เหน่บมันแนเนะย่าลมผัดอย่ามันออกไปอย่ไมมเยนะจับมาทางนี้จับดีด้อยหยามมาอีกเนี่ยเออลอาเล่นตะปูนี่หยามมาอีกนี่บอหยามาทานนี่นี่ยหยามาอีกนนนี่บอับคืพี่ที่ เฮ้ยปบอจำไหนรือจำเลเออโอเคโอ้ช่างไ่เนาะช่างไงเ่ตองจำได้เพื่อหอยดิอยทบทบลงได้ไหมทบล้นี่ปะบอบอปเพื่อหอยดิอ๋อบอแยงดอกได้พ่อเพิ่นหาไม่เน็ตไเย้นกันเลเออคุ้นไห้เพิ่นไห้มีแต่ว่าไ่ได้เพิ่นหาเพิ่นเอาไม่เน็เอา ไปขึ้นคันได้ตัวนั้นต่อกเลยเด้อบาดน,นี่เอาวางไหนบ้านออง,งนี่เอาเทิองอีกเน,ะนานะเอาแม่นให้บอว์วัดจับเทิงอีกเนาะนั่นแหละให้บอว์วัดตอกเทิงอนะเนี่แม่นมือทึบมือทึบยับไปอีกยับไปอีกนิดหน่อยยับไปอีกหลายเตึ้นไปตอกพ่นเลยให้บอกพุ่นก็ได้้อใหบตอกจับไว้ทางเทิงพุ่นก็ได้ พี่น้องก็คือว่าเอาขึ้นไปอันพุ่นคือว่ามันกับโบผ้าดอกพี่น้องอยู่เทิงกุบมีแต่ว่าถามมันผ้าก็มีแต่ว่าให้พ่อเพิ่นเอาชังสีน้ำหันชายบ่ได้บ่ได้ให้เพิ่นเอาไม่เนบเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้อันเนบในตอนนี้ผมไม่ยังหาบ่ทันพี่น้องก็มีแต่ว่าผ้ากระจายขึ้นมาตกปลาไว้เพิร์นในเพิ่นหาเนบตใช่บรรได้กับบันไดมันโมยาวบรนไดชั่นจะให้เพิ่นเห็ด อ่าน,น,น้นองพี่น้องตอกข่างในใช้ตะปูทุงตะปูตัวนั้น,นพูดเนาะเพราะแค่ตอ <c oughs> เฮียบบ่เรื่อยเรื่อย

พ okay, no. okay, okay, okay. ี่น้องเลยตัวน้อยมาถมไปแล้วตัวนี้มันยังชอดเนาะตะปูผูกแหวกเด็กน้อยเดินตามคือสิบะพ้าหรอกบัดนี้พี่น้องเลยน้องพี่น้องแต่ทั้งเติงหัวเพิ่นเพิ่นกับบนเอาผื่นคุ้งเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ก็คือสิบะพ้าหรอกโอเคเดี๋ยวเชิโร่ไปล้มกับแม่จอนก่อน โอเคเนาะอ่าสบายดีทางแม่โจ้<อ>โดย <c oughs> เอาแนวเก่าอีกเดี๋ยวนะ <c oughs> <c oughs> าะโดยแต่ใครจะเป็นอน้าแต่ใครจะเป็นน้องบัดนี้พี่น้องเลยอ่ะคือเก่าเนาะจ้ได้เ <c oughs> ข้ามาหาทางแม่โจ้มาหนี่ก็คือว่าอันซื้อผ้ากระจาดในพี่น้องเลยมาอ้อมเพื่อนญาติพี่น้องเพื่อนเนาะ,ะ <c oughs> ได้พอได้อันพอผลโมชาตก็จาตเนาะได้แต่มันไม่ได้เป็นยังหรอกก็คือว่า ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็นง่ายอยู่พี่น,อน,น,นอ้องกัเพิ่นบ่ได้แน่นดอกอ้อมเฮาแอมมาชื่อโมไดเวนค่ะเฮามาแอมได้เฮาสิมาเอาเที่ยงเพิ่นมันบ่แม่นน้อยจเนาะเอามาแอมมาพอได้นอนพอได้พักได้เศ้าพี่น้องกันเดยเมื้อน,นั้นน่ะพ่นสาเดเพ<อ>ลงบ่กเลยอีหงุดหงอยู่มีฮอดบนอยู่เดยอืมอเมมลยๆเพิ่นสาดตร์แห้งมีฮอดบนอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเกันอ่ามื้อนี้ก็ดีใจนําแม่จอนอยู่พี่น้องเอ้ยที่ว่ามีอันทางเงินกุรักใหญ่ๆ ในลายฐานเนาะที่ว่าเพ lar, totally. mos, marche, tiger, ื่อนนั้นช่วยเดือมาเมื่อวานน้องเม่จอนเห็นในช่องบอกพมีเพื่อนมาช่วยเนาะเพื่อนได้ออกมาน้องพมีเพื่อนได้ออกมาก็มาช่วยก็ดีใจดีใจน้ำเจ้าดีใจอยู่ดีใจเนาะโดยอ่าหลังจากที่ว่าไปหาลูกมาเมื่อวานนี่ก็ดีใจเนาะโดยดีใจอยูะอ่าก็บนาคุยกันแล้วโอ้พนสตกเลยพี่น้องไอ้พอดีว่าเวียงถ่ายคลิปนี้ก็บนายพีจบคลิปนี่ก็บพนก็สีอ่าลงนายนาะพี่น้องถ้าว่ามีเชียงพนมันอาจจะบม่ได้ยิน โดยโดยโดยพระกระจาดตามเพนนะนั่นเป็นผูน้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศนั่นอยู่ทางอเมริกาเนาะเป็นต่างเงินมาจำนวนหนึง่งบวะเวียงซื้อพระกระจาดได้ก็ซื้อเด็กกะระปอกตะปูเนี่ยตะปูที่เรือกอ็พอเจ้าเก็บไว้ไวใส่ไม้แน่เพราะทางบวชเวียงกับทีมงานนี่มันหาไม่บท่าะกันเดยบดได้เนให้มีแต่เอาตะปูอันกุ๊บตอกห้ซื้อตอกห้จับขึ้นเพราะว่า เวลาอันพอจะเห็นดยันเราเห็นคนเดียวก็เลยมีแต่ว่าให้เราถาเอาไม่แน่ใส่สื่อจับขึ้นนะสื่อโดยโดยเป็นยันมีใจปะมีใจเนาะโดยโดยเป็นกับเงินกันยังเดืออยู่แต่กับเดือยปลโดยโดยใครกลัวเขาไม่มีมีเดือไว้สิ่งจำเป็นนะเนีไว้ใส่สิ่งของที่จำเป็นเนาะโดยโดย ช่วงนี้มันก okay. ็บไกลดวงหาลงหน้าได้กล like ้าก hmm. hey, ็คือเงาได้บัดเนี่มาเงาไว้อดิเนาะเงาไว้อดิถ้างัวบบกินทั้งขี่เงากูหนีได้เนาะโดยทางงัวกินทางเงาไปหนีแล้วงัวพี่กายนี่กล้าเจ้าชำนี่รำ้มไปแน่นาะไม่จนเนาะโดยพี่กายนี่อยู่ทางเงินบ้านทางเงินของน้องแดงเพิ่นลั้มเนี่ยโบก้าเน้หน่อยหนึ่งพี่น้องกันแต่ก็ยังเข่าเพิ่นก็ยังงามพอโตเนาะโดยพี่เสียงโนดไทยบึนๆอยู่ทางนาเขาดัมหน้าได้บ่เขาวาด โดยอ๋อโดยโดยโดยเออพี่น้องเนาะกับตัวอ่าเดี่ยวเดี๋ยวเลยพี่น้องในภารกิจตัวทางโมเวียงมาหาทางมิจอนโมนี่ตัวคือสีบรสาดเราเกันซ้ำนี่บรสาดบ่ฝนทำกว่ายังน้อยหนึ่งมันบุกคุ้งเนาะพี่น้องบันไดบัเถิงเนาะบันไดบัเถิงหรือมันบันไดต่ำก็โดยเอาขึ้นโมได้คุ้งส่วนข้างนี่กับทางนี่กับแอมไว้อยู่แล้วพี่น้องมันก็สีบรเป็นยังหรอกเนาะเออ บมเป็นยังกับตัวนอาได้ขังในแอ็มไปแล้วแต่ว่ามือได้เขานอนพุ่นอ่ามันอากาศฮ้อนดยหรือว่ามันลายคน้นนึกะง่ายมานอนพี่น้ำดยมือไดอากาศหนาวกับนอนได้ลายค้นมันจะอุ่นๆๆถ้าอากาศดันฮ้อนกับหาอก็ต้องแงะนอนพี่น้องดยบมเป็นยังมีแต่วต่าดูต่อไปตรงเข็มแข็งมาตรงขึดใจอนาคต อต้องหมต้องจมปักกับอดีตเลยว่าทุกคนมันกะทุกคนมันกะย่อมมีอดีตของตัวเองแต่ก็ต้องปล่อยวางเลยอืมเลยเนาะกะหลังจากเคยไปหาลูกคาบวานนี่ก <het> ็สบายใจขึ้นบ่เลยดีใจอยู่ดีใจบ่เลยอ๋อเลยเลยเลยไปเขาก็ไปทิ้งลูกัำลูกผู้เดียวแล้ว ขาก็แพงอยู่ตอนนี่ฉับบิลูกแล้วอ๋องฉัลูกเขาคูหนึ่งเนาะเายว่าคุณแดดถามมาเมือ่อใดอันมาเวียงว่างคือว่านั่นกับิาพาประเด่นอยู่โดยน้าประเด่นไปหัวเนาะยเยเฮาโบเมนว่าเขาสิไปเลยเขาสีนะแต่เขาไปบ่อยไปด้วยอ่าบางเถื่อบ,บางที่กะน่ะามันมีปัญหาตามมาที่ดังโดยโดยหนึ่งมาช่วงนี้เจ้ากับสิรำนาแล้วเนาะโดย คนกระตกพี่น้องเอ้ยบาดนี้คนกระตกไอ้สีเทียนคนเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะคื่ออาเวียงเชี่ยวในตอนนี้ได้เงินนั่นคุลักคุยใหญ่เพคุนให้มากนี่คือว่าหาแสนกีบเด้อหาแสนกีบเด้อเวียงชื่อพระกระจาดน้ำเด้วก็ชื่อเด็กกระปูน้ำแด้อก็ยังเดือยอยู่เงินสองแสนเด้อเด้ออ่ายังเดือยอยู่เงินอยู่สองแสนนะจ๊ะเดี๋ยวเวียงเจ้าห้เจ้านะจ๊ะแต่ห้เจ้าขอบุญขอบคุณทางคุยใหญ่เพื่อนเนาะเด้อ เดี๋ยวเบาเวียงเบอร์งเงินก่อนเจ้าเบาเวียงซื้อเพื่อได้ประจักษ์หนิ <S <S อ่าน้องพี่น้องเดีย๋ยววิ่งเงินงให้เพิ่นทองแสนเงินงทีเดือยน้องพี่น,อน,น,น้องเนาะเงินทีเดือยจากซื้อฟ้ากระจาดหรือว่าอ่าจากเงินซื้อเล็กตะปูน้ำพี่น้องเง,งินหายแสนเนาะแล้วก็เดือยทองแสนพี่น้องไปใส่ทางเมจอนก่อนเลยครับอ่าน้องพี่น้องนนเนาะเเรียบร้อยพี่น้องเลย นทางเมจอลขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศทางอเมริกาเยอะดีนแห้งเยอะด้วะการยาขาหุ่มาให้น้อกมาดีดินแห้งควักไ้ลำไยรวยก็หาเงินหาทองก็หาเงินหาทองลำไยรวยนี่แล้วสาธุเลยอ่าก็ขอบุญขอบุเนาะทางอ่าแม่อยู่ทางนั่นประเทศอเมริกาเนาะพี่น,อน้องเนาะที่ว่าเพิน่นก็เคยอัน ให้มาเวียงเป็นสะพานบุญให้หลายๆเถื่อเนาะพี่น้องเนาะกัหลายลายบอลพี่น้องเลยกับขอขอบบุญขอบคุณนแม่เพิ่นกับขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในนาทีการงานปรารถนาสิ่งใดกัขอให้สมความมุ่งมั่นปรถนาเนาะแม่เนาะอ่าสิ่งที่ว่าแม่ให้มาในมื้อนี้กัขอให้คืนชู่ตแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะบุญคูณเงินใดที่ว่าแม่สร้างกัขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะแม่เนาะอ่า แต่พราะว่าฝนสิตกพี่น้องไงพฝนสิตกบรเวียงกับอ่าเคยกับจังหน่อยที่โอลมกับแม่จรจังหน่อยเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วยันบริเงินเสียงเนาะพี่น้องก็เลยอันขอบคุณขอบคุณแม่นะพี่น้องนะนอกจากทำมวยใช้เวอพ่นี่กับผมมีอย่างไรเนาะให้เมย์อยู่ดีมีแห้งกันไหนาะเมย์เนาะเราจะดูเนาะมาอันหาทางแม่จรในไหนพี่น้องไงอืมอ่าทางแม่จรตัวพ่นกับชาดไปชาดมาคือสีตกบนมือมือนี่เนาะตก ตกบนมือตั้งแต่<ด>อยู่<ด>เพื่อนองแดงเนี่ยฝนตกนะ,อ,ะอ่าเพีนน้องเลยตก<ม>ตละโดดนลุ่ตัวซับมันก็พ,พอว่ะที่ซับชีพฝนตกแหงเบ้อเลยอ๋อเพิเ่เบิ่งข้าวบอเพิ่เบิ่งข้าว วัอนี้มันทีสิบเผื่อชอบที่แชมซิแมนอยู่บ<ด>่ว่า,าไปสืบจักเอา้าคุณแม่เนี่แล้วว <c oughs> ันทีซิปบัจักควรบอกวันทีซิปบัจักโดยโอ้ยเนาะทางไม่จนนี่ <c oughs> เปิดชอชอบวันที่แชมซิมันก็นจะเป็นหอดเดือนหนึ่งนะยังเช้ามือวันนี้มันทีสิบเจ้าจพังฟิตแล้วไปจอกอันนี้แล้วเนาะโอ้ยเนาะอรมดีแท้มือนีเนาะ อ่าท่างแม่จอนเฮาพี่น้องเไงฝนก็ตกเนาะอีบุรลินี่ก็นายในโรกาด้วนี่ยจังหวัดศิโรก้าไปจังมือจังเชียงำจ้าบอนชองมือชองมือโด้อยอช่องมือเนี่ยคือว่าล้ำอันนี้เนาะมันจังไลไลเนาะไลไลโบมาดามซอยบอฮะโบมาดามซอยบอเสียหายแป้งดามซอยอีกโลยอ๋อ มันสีโปเต็มให้น้าบ่เอิ้อยูทูปมาล้ำเอยบ้านนี่เลยอ๋อพี่น้องตั้มทำเลกับผู้เล็กกับข้าผู้หน้าเจ้าผู้เล้กบ้านนี้อ๋อแคมล้ำแล้วสิเมื่อล้ำเอยคอยเลยกล้าวคอยหากว่าบ้านมื่อวานนอ๋อต้องใส่กับลกเอาดำอ๋อคมกล้าเจ้าเรือก็เอาเมื่อพุ่นเนาะเลยอ๋อโอเคโอเครายการรายการแบบอ่ามีแต่ว่ากล้าเจ้าเรืออได้คนเมื่อล้ำหน้าคอยสามก้าคอยใหญ่เนาะเลยอ่าพี่น้องไง อารมณ์ดีเนาะแม่จอนมาหนิคือว่าอะไรับข่าวดีมาหลายหลายอย่างนาะพี่น้องเนาะก็มันมีอยังไรพอพ้นมาเลยเนาะแม่จอนเนาะบ่เวียงเองก็ทีขอจบคลิปลงไว้ก่อนพี่น้องเลยกะบ่มีอยัางไรน้องจะทำไว้พ้นเท่านั้นคือบาเวียองในบ่อไปไหนพอพ้นตกบางเทอมที่ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเสียงพ้นเนาะโอเคเนาะบัดนี้เนาะสบายดีจอน น้าพี่น้องเนาะเรียบร้อยพี่น้องคำภารกิจคือว่าจบเพราะว่าฝนตกพี่น้องไอ้บบเบียงเองกับโบเรนถ่ายโดนเนาะเพราะว่าฝนตกบางเถึงที่กับเสียงมันรบกวนหนักอ่ะโมเดลยินเัาเชียงคุยกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับโบมียังไรจะฝากน้ำเอฟซีแฟนเกิลเบิร์ดสุขสุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซนเก่าเซนเคยพี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่ทางเฮือนเมย์จอนเดี๋ยวก็จะเข้าไปหาน้องแดงอีกพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ลาลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่่่อยูตางประเทศพี่น้องเย ที่ว่าเพิ่นนั้นได้ส่งเงินมาให้บ่เวียงเป็นสะพานบุญให้ในเทื่อนี้เนาะพี่น้องเนะาะขอให้เพิ่อนอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม,ม่เด้อเนาะในนาทีการงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมารารถนากาเป็นงามงามพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ไปก่อนนะแต่ว,ว่าพิพัฒน์การใดก็ต้องขอโทษขออภัยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบรรชุกข,ขุขุคนเนาะ